เฟี้ยวมากเหรอฮะคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่
S
อามเหรอมึงขายซีดีมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยคิดมึงเฟี้ยววะ มึงเจอกู กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย ไอ้กูรู้
บลู
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะลองมาเล่น แบบใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมา challenge ตัวเองนะครับ ก็คือในวันนี้เนี่ยนะครับ challenge ตัวเองโดยที่ผมจะไม่มีการวางแผนในการเล่นเกมมันเองนะครับ คือใครที่ติดตามกูมานานเนี่ยพวกมึงน่าจะรู้ว่ากูเป็นไอ้บ้าวางแผนคนหนึ่งนะครับ คือเวลากูจะทำอะไรกูชอบ ซื้อบอลวาร์ปหรือไม่ก็ต่อขึ้นที่สูงเพื่อที่จะไปวางแผนเพื่อที่จะไปแบบว่าพังเตียงนั้นเตียงนี้แล้วก็ จะสู้กับคนนั้นคนนี้ยังไงนะครับ คือกูเป็นคนที่แบบไอ้เหี้ยเป็นไอ้บ้าวางแผนอ่ะคือแบบว่าถ้าเกิดว่ากูจะ เข้าไปสู้กับใครอะไรพวกนี้กูก็จะไม่วางแผนนะครับผมไม่วางแผนไม่ไปเก็บเพชรไม่ไปอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ คือแบบคือเล่นไปตามเกมเลยนะครับ ไม่มีวางแผนอะไรทั้งนั้นนะครับมาดูว่ากูจะฝืนใจตัวเองไม่ให้ตัวเองวางแผนได้ไหมนะครับโอเคพร้อมแล้วก็กดไลค์นะครับคนละ1ไลค์โอเคไปดูกันเลย let's go คนตอนนี้มีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามานะก็คือกิจกรรมของขวัญฟรีอันนี้นี่เองนะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็คือจะมีของแจกเยอะมากๆนะเพื่อเข้ามาทำภารกิจแล้วก็จะมีของแจกเป็นหินวิญญาณแล้วก็มี ของหลายอย่างเลยนะครับผมโอ้โหดูนี่ครับ เที่ยของสายเติมนะใครอยากมาซื้อก็มาซื้อนะครับผมแล้วก็ skin บล็อกตอนนี้มาเล่นแบบไม่มีแผนนะครับ อันนี้คือในหัวกูจะโล่งเลยนะตอนนี้กูจะไม่วางแผนอะไรทั้งนั้นนะครับไม่วางแผนอะไรทั้งนั้นผมจะพยายามไม่วางแผนนะครับใครจะทำอะไรไม่สนใจ วางเลย วางแบบไม่มีเหตุผลวางแบบไม่มีวางแผน ตีแบบไม่มีวางแผน อือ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  อืออือ อือต่อบล็อกหนีแบบไม่วางแผน ไปละไอ้เชี่ยโง่ไปแล้วโว้ย เอาดิ ไม่สนนะไอ้เหี้ยกูไม่วางแผนอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ย โอ้ย เอามันนี่เพื่อนเอามันดิ อะไรคิกซี่ไม่ใช่นี่หว่า อย่าวิ่งปีกเหมือนคิกซี่เลยอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะไว้เพื่อนไม่ใช่ละไอ้เหี้ยไป let's go ฟาร์มตรงกลางฟาร์มแบบไม่วางแผนไอ้เหี้ย ตีแบบไม่วางแผนด้วยอือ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  ตีแบบไม่วางแผน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ย ใครไม่แน่เพื่อนเราโอ้ย เน็ตแหลกเน็ตแหลกโทษทีโทษที ตีแบบไม่วางแผนอะไรทั้งนั้นอ่ะหัวโล่งมากตอนเนี้ยตายไป เฮ้ยสีเหลืองเอามันเพื่อน เดินแบบไม่มีการวางแผนป๊อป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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงถอยหลังตีถอยหลังตี ลงมาวิ่งใส่แบบไม่วางแผนนี่สมองมันสั่งการมาเอง ต้องหันหน้าจอให้โดนอันนี้คือสมองสั่งการมาเองเหมือนกันนะ นี่ไง ไม่วางแผนอะไรทั้งนั้นนะโดดลงไปแบบไม่มีแผนด้วยไอ้เหี้ย วิ่งใส่แบบ no ego ป๊อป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 โดดเร็วโดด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  ดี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  เอามันเพื่อนเอามัน เอามันเอามันเอามันจะให้มันรอดจะให้มันรอดโอ้โห ตัวนึงเพื่อนหลังโอ้โห ใส่มันใส่มันเพื่อนใส่นัวใส่นัวตอนนี้ ตีแบบไม่มีการวางแผน นี่ไงเอาหายหายหายเอาแหลกแหลกแหลก โอ้ยเพื่อนเอา โอ้โหยาวิ่งเร็วโกงจัด ต้องใช้สายตาดีๆนะครับตอนนี้มันใช้ทุยมันใช้ยาวิ่งเร็วอยู่นะ ถอยหลังเลยเฮีย นี่ไงถอยหลังเราซิกแซกถอยหลังเราซิกแซกถอยหลังเราซิกแซกเอามันเพื่อน เอาไม่ใช่เพื่อนกูเหรอเดี๋ยวมึงใครเนี่ยไอ้เฮีย โอ้ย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  มา ตีแบบไม่วางแผน ตอนนี้คือในหัวกูโล่งมากนะครับคือกูตีมั่วเลยตอนเนี้ย ตีแบบไม่มีการวางแผน ตกไปตกไปตกไป ชิว ไอ้ชิวชิว ชิวหนีหนีหนีไปไป โอ้โห กูชนะได้ไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปอ่ะ ไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นครับมันจะมีเบ็ดอะไรไม่รู้อ่ะกูวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ไป let's go เดี๋ยวกับเพื่อนแป๊บนึงเลือดจะหมดเกมนี้วิ่งใส่แบบไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นอ่ะ มาซื้อมา pickaxe อะไรก็ได้ โอ้ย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 น้อง ตายไป ไป let's go ชึบ ด้านบน มานี่นี่ บ้าแล้วตอนนี้กูบ้าแล้วไอสัตว์มานี่ดิ ปิดทำไมวะฮะ มาแล้วมาดิไปไหน วิ่งไปไหนไอสัตว์มานี่ดิ อ้าวค้าง เฮีย บ้าคลั่งแล้วเฮียอันนี้ไม่น่าใช่มีการวางแผนแล้วอันนี้น่าจะบ้าคลั่งแล้วนะ ว้า let's go มาไป โอ้ติด ตายหมดเฮีย แหลก อุ้ย ตายหมด เฮ้ยตายหมดครับ ไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นตอนนี้โอ้ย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  มานี่ มาขึ้นมา ขึ้นมา ไป let's go ไหนวะสีเหลืองหนึ่งตัว ขึ้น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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนกู มา ขึ้นมา เฮ้ยลงมา มาลงมา มาสู้กับกูนี่ มา มั่วนะตอนนี้ ตัวนี้ไปไหนมาลงมา ลงมาฮึบ ฮึบ เดี๋ยวต้องใจเย็นก่อนตอนนี้ตีมั่วไม่ได้ฮึบ ฮึบ โดน ฮึบสอง เขาปากันแบบนี้ เขาปากันแบบนี้ครับ มา ขึ้นมา เข้ามา มันกลับแล้วเพื่อนมันกลับแล้ว โอ้ มาเข้ามาเข้ามา เข้ามา ไปไหน มานี่ มานี่ ยู ไปไหนวะ บ้าละตอนนี้กูบ้าละเฮียมานี่ มานี่ ลงมา เฮ้ยโอ้โห เอาวะศึกวัดใจใครจะตายก่อน อ้าวตกไปเสียเงินตัวนั้นน่ะ ทีนี้ ไม่วางแผนวิ่งใส่ อืออือ อือ อือ อือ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  มา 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 บ้าแล้วตอนนี้กูบ้าแล้วไอ้เหี้ยบ้าคลั่งแล้ว โดนกูแน่ๆ มึงตายกันหมดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้น้อง มาละตรงกลางนั้น มาสแกนกูไปเลยสแกนตัวกูแล้ววิ่งเข้ามาตอนนี้เฮ้ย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  มา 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 อืมอืม อืม อืม ลงมา อืม นี่คือเวลาโดนแช่แข็งแล้วแม่งไม่อันนี้ด้วยนะ <laughs> แม่งหันหน้าจอไม่ได้ด้วยนะ โอ้ไป ตัวอยู่ไหนวะ อย่าสู้แล้วนะครับน่าจะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยคือ talent ก็สูงอ่ะมีการป้องกันอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะแต่แม่งไม่สู้เว้ย ทำไมวะ ตายไหมน่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค ตาย ตัวหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งชอบหนีอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ หรือว่าเราจะปล่อยให้มันชนะไปเลยดีปะ คือดูจากสภาพแม่งก็คงอยากจะชนะแหละนะครับ เราปล่อยมันไปดีไหมทุกคนมาสู้กัน Let's go let's go มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอเค เนี่ยมีความสามารถที่จะสู้กับกูได้แต่ก็ไม่สู้เห็นไหม ทำไมวะไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆเข้ามา เนี่ยมีพรสวรรค์สูงนะเนี่ยตัวเนี้ย ผมสามารถส skill อะไรโอ้โหเพียบพร้อมเพียบพร้อมจัดๆมาไปตายดีกว่า โอเคปล่อยให้มันชนะไปนะครับโอเคว่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมใครมี challenge อะไรอยากให้ผมเล่นแบบตึงๆอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดี